THAI-AWAKE สื่อการสอนตอนแรกนี้ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องคำยืมจากภาษาชวาและมลายู โดยมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ ขอเริ่มต้นคำถามชวนคิดคำถามแรกคือ คุณคิดว่าภาษาชวา-มลายูเป็นภาษาเดียวกันหรือไม่ เดี๋ยวเราลองมาหาคำตอบผ่านแหล่งอ้างอิงอย่างพจนานุกรมกันดูนะคะ หากเราค้นหาคำว่าปาเต๊ะ เราจะพบว่ามีความหมายสองอย่างคือ เป็นคำนามหมายถึงชื่อตำแหน่งขุนนาง วงเล็บชอจุด และเป็นคำนามหมายถึงชื่อผ้าสรงชนิดหนึ่ง ใช้เคลือบด้วยขี้ผึ้งเหลว ในบางตอนที่เราไม่ต้องการให้มีสีสันหรือลวดลาย วงเล็บมจุด บาติก ถ้ายึดตามพจนานุกรมเราจะพบว่าสองภาษานี้ถูกแยกจากกัน โดยใช้อักษรย่อว่า ชอจุด คือคำยืมจากภาษาชวา และมจุด คือคำยืมจากภาษามลายูนั่นเองค่ะ ในขณะที่มีนักมนุษยวิทยาหลายท่านกล่าวว่า เดิมภาษาชวาและภาษามลายูก็เป็นภาษาเดียวกัน เนื่องจากคนประเทศอินโดนีเซียและคนประเทศมาเลเซียใช้ภาษามลายูร่วมกันมาก่อน อาจจะมีเพียงสำเนียงที่แตกต่างกันไปบ้าง แต่ก็กล่าวได้ว่าภาษาชวานั้นแต่เดิมก็คือภาษาถิ่นมลายูถิ่นหนึ่งนั่นเอง เราจึงมักเรียกภาษาทั้งสองนี้รวมกันว่าภาษาชวามลายูค่ะ ว่าแต่ไทยยืมคำจากภาษานี้มาได้อย่างไร เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาสาเหตุการยืมคำจากที่มาคำยืมเหล่านี้กันดูนะคะ คำแรกโจรสลัด เมื่อพูดถึงโจรสลัด ใครที่กำลังนึกไปถึงผักสลัดในภาษาอังกฤษนะคะ ต้องหยุดความคิดไว้ก่อนค่ะ เพราะความจริงไทยยืมคำว่าสลัดมาจากคำเรียกช่องแคบในภาษามลายู ที่ออกเสียงว่าเซลัดในอดีตที่พ่อค้าแม่ค้าจากทั่วโลกต่างก็เดินทางมาที่ช่องแคบมะละกา ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางการค้าท่าเรือ กลุ่มโจรก็มาดักปล้นอยู่ตรงนี้เช่นกันค่ะ เมื่อชื่อเสียงความน่ากลัวของโจรสลัดลือกระฉ่อนมาถึงไทย ที่ก็ทำการค้าขายกับมลายู เพราะว่ามีอาณาเขตติดต่อกัน ซ้ำยังเป็นส่วนหนึ่งของช่องแคบอีกด้วย ไทยจึงนำคำว่าเซลัดมาใช้โดยให้หมายถึงโจรที่ปล้นเรือในทะเล หรือโจรที่ปล้นทางน่านน้ำ การติดต่อค้าขายกับบ้านใกล้เรือนเคียง จึงไม่แปลกใจเลยที่ไทยยืมคำจากภาษามลายูมาใช้เป็นจำนวนมาก ก่อนที่จะไปถึงคำถัดไป ลองมาพิจารณากรบทนี้กันดูนะคะ เมื่อนั้นบุษบายาหยีสีใส ได้ฟังรสพจนาไว้อาลัย ยิ้มละไมในหน้าแล้วพาที ได้ยินชื่อตัวละครบุษบากันแล้ว นึกถึงวรรณคดีเรื่องอะไรกันอยู่คะ ถูกต้องค่ะ เรื่องอิเหนานั่นเอง แท้จริงแล้ววรรณคดีเรื่องอิเหนาเกิดขึ้นมาในไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายแล้วนะคะ แต่ว่ามาโด่งดังมากยิ่งขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์เมื่อมีพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องอิเหนาในรัชกาลที่สองเพื่อใช้เป็นบทละครสำหรับการแสดงละครใน วรรณคดีเรื่องนี้มีคำภาษาชวาแทรกอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้คำเหล่านี้เป็นที่รู้จักของคนไทย และมีการนำมาใช้ทั้งในการพูดและการประพันธ์ประเภทต่างๆ ตัวอย่างในกลอนบทนี้ก็คือคำว่ายาหยีนั่นเองค่ะ คำว่ายาหยีมีความหมายว่าน้องรัก ยืมมาจากคำว่ายายีในภาษาชวาที่หมายถึงน้องรักโดยไม่จำกัดเพศ โดยไทยได้รับอิทธิพลจากบทละครเรื่องอิเหนา ซึ่งมีเค้าเรื่องมาจากนิทานปัญญีของชวานั่นเอง สรุปสาเหตุการยืมคำจากภาษาชวา-มลายู ดังนี้ค่ะ